สวัสดีครับ เรามาดูเลขธูปกันนะครับ วันนี้เป็นเลขธูปดูด้วยว่าเลขธูปจะออกมาตัวไหนกันนะครับ เมื่อวานนี้ไม่เข้านะครับ เมื่อวานนี้ไม่เข้าเนาะ ตามสถิตินะครับวันนี้วันที่ 7วันนี้วันที่ 6วันนี้วันที่ 6นะครับ 6 สิงหาคมวันศุกร์นะครับ สถิติเมื่อวานก็คือไม่เข้าถ้าไม่เข้าเท่ากับว่าวันนี้ต้องเข้าแล้วนะครับ วันนี้ยังไงก็ต้องเข้า เพราะว่าจะมี เข้า2ไม่เข้า1เข้า3ไม่เข้า1อะไรเงี้ยนะครับแต่ยังไงวันนี้ต้องเข้าอยู่แล้วนะครับ ถ้าดูตามสถิตินะครับวันนี้ยังไงก็ต้องเข้าก่อนนะครับ เดี๋ยวมารอลุ้นพร้อมๆกันนะครับตอนนี้กำลังจุด กำลังเริ่มนะครับกำลังเริ่มจุดอยู่นะ เดี๋ยวตัวแรกออกมาแล้วก็ให้ดูตัวแรกกันก่อนนะ เมื่อวานไม่เข้า เกือบเข้าลาวเหมือนกันนะครับเกือบเข้าแต่ก็มันก็ถือว่าไม่เข้าถูกไหมล่ะเพราะเลขไม่ตรงกันนะครับ ยังไงวันนี้ลูกๆหลานๆและสมาชิกทุกๆคนนะครับขอพึ่งบุญบารมีตายายด้วยนะครับนะ ขอเลขธูปด้วยนะครับผมนะขอให้แตกขอให้ปังนะครับ นะครับตัวแรกมาแล้วนะครับผม ดูจากหัวนี่น่าจะเป็น2นะครับนะน่าจะเป็น2นะ เดี๋ยวมารอลุ้นดูกันนะครับผมนะ มาแล้วนะครับผมมาแล้วนะ2จริงๆนะครับแต่อยู่ติดมุมเลยนะฮะนะ2จริงๆนะครับแต่อยู่ติดมุมเลยเดี๋ยวมารอลุ้นกันนะครับ มาดูกันนะครับผม ตัวต่อไปนะครับ กำลังลงมาเรื่อยๆนะครับนะเห็นแต่หัว0หรือ9หรือ8ไม่แน่ใจเดี๋ยวมารอดูกัน นะครับผมนะ9นะครับ2 9เดี๋ยวเรามารอลุ้นกันอีกตัวหนึ่งนะครับ เดี๋ยวมารอลุ้นตัวสุดท้ายนะครับ ดูตัวสุดท้ายนะครับ ก็ยังมองไม่เห็นนะเป็นตัวไหน เดี๋ยวมารอดูอีกทีนะให้ เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะ แล้วแต่ใครมองแล้วแต่ใครเห็นนะครับ